นี่แบบนี้เลย ไส้ก็จะเป็นไส้อ่อนหมูนะครับ ไส้ไม่ขม เกลือ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ไส้นะครับก็จะ ต้มไส้ให้เขา นุ่มก่อน ต้มด้วยไฟอ่อนครึ่งชั่วโมง กระเทียม พริกไทย รากผักชี กลิ่นสมุนไพรก็หอมมากเลยนะครับอันนี้ก็ต้มครบเวลาแล้ว หอมมาก พอ แล้วก็ยกออกนะครับเอาสะเด็ดน้ำก่อน พักไว้ เครื่องที่โขกไว้ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลปี๊บ บีบ น้ำตาลปี๊บก่อน อ่า แล้วขยำ ได้แล้วนะครับสวยลากไส้พร้อมขึ้นโต๊ะ เอ้ยยัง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 
ยังไม่ย่างยังไม่ลงเตาโตแล้ว
เออเออลืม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 เอาใหม่ใหม่ใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไป ลงเตา น้ำนี่ก็จะใส่ภาชนะที่โดนความร้อนได้นะครับ ขวดก็ใส่ไปเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำลงไปด้วย เดี๋ยวไปลงเตาจะได้ไม่แตก ตะขอ แขวนเลย แขวนรอบขวด ไส้ก็เอามาแขวนต่อเลย นี่ แขวนให้ได้รอบๆเลย ไส้เราก็มีสองชิ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวนี้ยกไปข้างบนเลย ยกสูงโฟวิน นี่แบบนี้เลย สวยลากไส้พร้อมลงเตา เตาก็จะเป็นเตาถ่านนะครับ นี่แล้วเราก็จะมีตะแกรงเนี่ยวางลงไป เสร็จแล้วอุปกรณ์นะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้ว วางใส่ตรงกลาง แบบนี้แบบนี้โอเค ให้ได้กลางนะ ปี๊บนี่ก็ทำความสะอาดแล้วนะครับไม่สนิมได้แต่ก็ทำความสะอาดแล้ว ครอบลงไป โอเคจัดระยะดูให้ได้กลางๆ ใครอะ ใครอะ เดี๋ยวก็จะเปิดปี๊บดูทุกๆสิบนาทีนะครับ ไม่ต้องกลัวไหมใครทำไหมนี่ก็เลยถ้วยแล้วถือว่าละเลย ถือว่า เพลินไปหน่อยต้องดูต้องเฝ้าทุกๆสิบนาทีเข้าใจเปล่า แต่ช่วงนี้ก็คอแห้งเนี่ยเดี๋ยวไปหาของดื่มกันด้วย ก็ผ่านมาแล้วสิบนาที มาดูกัน นี่สีสวยมากเลยนะครับแต่ยังไม่สวย โอเคต่อต่อต่อ เดี๋ยวต่ออีกสักสิบนาที ก็อบมาได้ยี่สิบนาทีเอามาดูกัน นี่ สีสันสวยงามมากเลยโอ้โห โอ้โหเยี่ยม ดูกองเชียร์ครับดูกองเชียร์ อืมกองเชียร์มาเยอะเลยนะครับ มีทั้งคนทั้งหมาเลย เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ คลายคลายหนาวได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ปารีส ข้างหลังก็ หอไอเฟล ไส้ของเรานี่กลิ่นหอมมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะหั่นเป็น ชิ้นๆนะครับอ่าชิ้นหนึ่งก็ประมาณ ห้าเซนติเมตร กะกะเอา ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำเชื่อม พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำมะขามเปียก มะนาว หอมแดงซอย ต้นหอมซอย ผักชีฝรั่งซอย สวยรากไส้พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ สวยจริงๆเลยนะครับนี่สีสันนี่สวยงามมากเลย กลิ่นและรสชาติไม่ต้องพูดถึง <laughs> ก็เพราะสวยลากไส้ สวยลากไส้ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มามี่กันมาพร้อมกับโปเต้นะครับ จิ้มแล้ว อืม เมนูนี้ก็ไม่เหมาะที่จะเป็นกับข้าวนะครับก็ไม่มีข้าว ไม่มีเครื่องดื่มด้วย อย่างนี้เปล่าๆเลย เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้โอ้โอ้ อืม หอมหวนนุ่มนวล